ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoatDev เนาะ ในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมแค่จะมาประกาศอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับช่องของผม ก่อนอื่นผมต้องเล่าก่อนนะครับว่า ตอนแรกที่ผมสร้างช่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการเขียนสคริปต์สอนเกี่ยวกับการเขียนสคริปต์การพัฒนา map ใน Roblox อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งช่องผมเนี่ยถ้าใครที่ติดตามมาตั้งแต่ตอนต้นก็จะเห็นว่าผมเป็นคนที่จริงจังมากๆนะครับ คลิปในแต่ละคลิปของช่องผมเป็นคลิปที่มันแบบจริงจังมากๆ มันจะไม่มีแบบว่าอะไรที่มัน entertain เลยนะครับ ก็คือจะเป็นแบบสาระล้วนๆเลยเป็นผมพูดสาระให้คุณล้วนๆเลยนะฮะ เออทีนี้เนี่ยมันก็จะมีผู้ชมที่ถูกแบ่งเป็นสองกลุ่มนะฮะ หลักๆใน YouTube เนี่ยมันจะมีผู้ชมผู้ชมสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกจะเป็นคนที่เน้นสาระนะฮะ กลุ่มที่สองจะเป็นคนที่เน้น entertain นะครับเน้นเน้นความสนุกอย่างเดียว ก็คือไม่อยากได้สาระเลยนะครับ ซึ่งผมก็ช่องผมมันก็ดึงดูดคนที่ต้องการสาระนะครับ เพราะว่าคลิปผมก็ทำเป็นคลิปที่มีสาระไงเออผมไม่ค่อยทำ entertain สักเท่าไหร่นะครับ แล้วจริงๆผมก็ไม่ได้อยากทำ entertain ด้วยเนาะ เพราะว่าผมไม่ใช่คนที่แบบชอบเรื่องที่มันตลกหรือว่าอะไรหรอกนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยผมไปได้ไอเดียมาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะฮะ ชื่อช่องว่า The Dev King นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในสไลด์ที่สองนะ ช่องนี้ฮะ The Dev King คลิปเขาเนี่ยแต่ก่อนเขาก็สอนเขียนสคริปต์นะฮะ Roblox แล้วปัจจุบันเนี่ยเขาก็ทำคลิปเขียนสคริปต์ตามคำที่คน Comment บอกมานะฮะ เออ ก็คือเขาจะให้ผู้ชม Comment นะไอเดีย Roblox ที่มันฮาๆ เออ และเขาก็จะเอามาเขียนเป็นสคริปต์นะฮะ ให้ดู เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ
รู้ไหมทำไมคิมถึงชอบพีจอย
โอเคโฆษณานะฮะ
เพราะพีจอยทำจากบิสกิตแท่งบางกรอบ
รอแป๊บหนึ่ง
All right, so today I'm scripting your funny ideas, part twenty-one.
นะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ
For the first one, we got idea.
เขาก็จะแบ่งเป็นแต่ละ คอมคอมเมนต์นะฮะ
There are three doors. One says do not enter, another says enter me, and the last one is blank.
นี่ ก็จะมีคอม เมนต์บอกมาว่าให้ทำอะไรบ้างนะฮะ
You can choose what each door does. All right, let's try this out. So as you can see, we have our three doors right here.
เขาก็จะเอาไปเขียน สคริปต์นะฮะแล้วเขาก็จะเอามาให้ ดู
Now, which one would you enter? Okay, I'm not gonna lie. And oh, uh, <laughs> remember what this one does.
อืม ก็ประมาณ
So let's try this one.
นี้นะครับใน ในแต่ละคลิปมันก็
And rejoin.
มีหลาย Comment นะฮะมีหลาย
Okay, perfect. So all these doors are useless.
ไอเดียที่คนดูส่งมา
Amazing. Okay, next we have idea.
นะ
Whenever you install an N P C, the N P C will pull out a gun and say, how dare you, and then shoot you to death.
ซึ่งเขา ก็ทำไปทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด part แล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ดคลิป ที่มันเป็นแบบนี้เลย นะฮะ
All right, we have our N P C right
ก็ประมาณนี้นะ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาให้ทุกคน Comment นะครับ ว่าอยากให้ผมเขียนสคริปต์อะไรบ้าง เออ ก็คือให้ทุกคนเนี่ย Comment ไอเดียที่มันฮาๆที่มันเจ๋งๆนะครับ ไว้ แล้วผมก็จะเอาไอเดียเหล่านั้นไปทำเป็นคลิปนะฮะ แบบ The Dev King เลยนะ แบบเขาเลยนะฮะ
จังหวะ
แต่ทีนี้เนี่ยช่องผมแน่นอนว่าผมอยากที่จะเน้นไปในทางด้านของสาระมากกว่า เออ เน้นไปทางความรู้มากกว่า ไม่ค่อย entertain ผมก็เลยจะเพิ่มอะไรเล็กๆน้อยๆให้มันแบบมีสาระมากขึ้นนะฮะ ผมจะไม่ทำเหมือนเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ผมจะเพิ่มช่วงที่ผมสอนเขียนสคริปต์ไปด้วยนะ ผมจะสอนเขียนไปด้วย อืม ว่าไอไอเดียที่คนดูพิมพ์มาให้เนี่ย ที่ผมเอามาเขียนสคริปต์เนี่ย ผมมีวิธีการเขียนสคริปต์ยังไงบ้าง ผมเขียนสคริปต์ยังไงบ้างนะครับ แล้วผมก็จะสอนไปด้วยเลย เออ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ให้ความรู้ได้ดีเลยนะครับ เพราะว่ามันคือการทำให้ดูจริงๆเลยนะครับ ทำให้ดูเป็นแบบชิ้นงานจริงๆเลย เป็นสคริปต์จริงๆเลยอ่ะ เออ แล้วผมก็สอนว่าเขียนยังไงบ้างอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จะผสมนะฮะระหว่างสาระกับ entertain นะครับ ก็คือ entertain เนี่ยก็ ก็เหมือนคลิปเขาเลยนะฮะ
กล่องนี้จิเมมัน
เออแต่ของผมเนี่ยจะมีสอนเขียนสคริปต์ไปด้วยนะครับ ว่าระบบนั้นเขียนยังไงบ้าง เออ นะฮะ สาเหตุที่ผมต้องเริ่มมาทำอะไรที่มันมีความ entertain ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าคนดูส่วนใหญ่ใน YouTube นะครับ ก็เป็นคนดูที่ต้องการความ entertain อยู่แล้ว ต้องการความสนุกอยู่แล้วนะฮะ มันมีน้อยคนนะครับ ที่เขาจะดูอะไรที่มันแบบมีสาระจริงๆ เออ เป็นแบบคลิปยาวๆ เป็นคลิปสาระยาวๆ นะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็เบื่อง่ายนะครับ ซึ่งการที่ผมมาทำคลิปที่มันมี entertain ผสมอยู่แบบเนี้ย มันก็จะมีผู้ชมคนอื่นๆนะฮะ อีกเยอะเลยที่จะได้มารู้จักกับช่องผม แล้วก็ได้สาระจากช่องผมไปด้วยนะ เออ เขาจะมาดูคลิปผมเพื่อ entertain อย่างเดียวนะ เขาอาจจะดูคลิปผมเพื่อ entertain อย่างเดียว แต่เขาก็จะ เออ ได้สาระที่ผมสอดแทรกให้ไปด้วยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะ แต่สำหรับคลิปที่เป็นสาระอย่างเดียว ผมก็ยังไม่ได้เลิกทำนะฮะ ผมก็ยังคงทำอยู่เนาะ คลิปยาวๆ คลิปที่มีสาระอย่างเดียวอะไรประมาณเนี้ย ผมยังคงทำอยู่นะครับ ก็คือผมจะทำเพื่อคนที่ต้องการสาระนะฮะ กับเพื่อคนที่ต้องการ entertain ด้วยนะครับ ก็คือผมจะไม่ได้เน้นที่ผู้ชมประเภทเดียวแล้วนะฮะ เมื่อก่อนผมเน้นที่ผู้ชมประเภทเดียวก็คือผู้ชมที่ต้องการสาระล้วนๆนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมจะเน้นให้กับผู้ชมแบบอื่นๆด้วยนะครับ ผู้ชมที่มีความ entertain ผมก็จะนะเน้นนะเพื่อที่ว่าจะได้มีคนมารู้จักกับช่อง YouTube BoatDev มากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็จะได้สาระจากผมมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเค ก็สำหรับวิธีการนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำเลยนะ ผมจะทำแบบนี้เลยนะ ก็คือเขียนสคริปต์ฮาๆตามที่ท่านผู้ชมบอกนะฮะ สำหรับวิธีการนะครับ ก็ให้ Comment นะไอเดียฮาๆนะฮะที่คุณคิดมาได้นะครับ และอยากให้ผมทำอยากให้ผมเขียนสคริปต์นะ แล้วก็อยากให้ผมสอนด้วยนะครับ ก็ Comment ไว้ในคลิปนี้เลยนะครับ หรือจะ Comment ในคลิปอื่นๆก็ได้นะ เออ ได้ทุกคลิปเลยนะครับผม ซึ่งวิธีการ Comment นะครับ คุณก็พิมพ์ไปนะครับว่าไอเดียแบบนี้นะครับ แล้วก็เออมีจุดสองจุดแบบเนี้ย ผมไม่รู้รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร น่าจะ colon นะฮะ เออ และจากนั้นเนี่ยก็พิมพ์ไอเดียของคุณเลยนะฮะ อยากให้ทำอะไรนะ อันนี้เนี่ยผมอยากให้พิมพ์แบบรายละเอียด มีรายละเอียดด้วยนะฮะ ไม่ใช่พิมพ์มาแบบ เออ ยังไงอะกว้างๆ แล้วบางทีผมก็ไม่รู้ไงว่าคุณต้องการจะให้ผมเขียนสคริปต์แบบอะไรอะนะฮะ ก็อยากให้เน้นรายละเอียดด้วยนะครับ เขียนให้ชัดเจนนะฮะ ให้เป็นรายละเอียด แล้วก็ขอให้พิมพ์ให้ถูกด้วยนะครับผม ก็ใครมีไอเดียฮาๆนะฮะ ก็เขียนมาเลยนะครับ Comment มาเลยเนาะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ จะมาประกาศเฉยๆนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็อย่าลืม Comment มานะฮะ แค่นั้นแหละ ขอบคุณครับ